มาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอย ลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นาน องค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกถึง6 ทุ่มเช้ามั่งหุ่มตุ้มกันน้องพี่18มิย่อนี่65นั้นพอสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไป การให้ใดๆในโลก อย่าพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้า อัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อย เอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก็สังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้ดี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้าย
นะฮะจบ
ตามสวยมาก
ได้กินข้าวสักทีใช่ไหม
ลงแล้วนะฮะการรำของสามสาวนะฮะชุดสี
นะ อะไรนะ
ได้กินข้าวสักทีใช่ไหม
กรมท่านั่นเองนะครับผม
ยัง ยังไม่ได้กิน
แม่อ้อมโยมเมย์ขอรูปรวมหน่อยค่ะ
อ๋อถ่ายรูปรวมนะฮะ
ถาม พระโปกอ่า
ชุดสีกรมท่าครั้งแรกถ่ายรูปรวมนะฮะ
อาถ่ายสิคิด
เดินหน้ามานิดนึงจะได้โดนไฟสาวให้ไฟหน้าขาว
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
ๆนะฮะนะครับทุกคนนะฮะ
เราก็ไม่พลาดเหมือนกัน อยู่ยันจบงานเลยค่ะ
ได้รูปสวยๆนะฮะ
ดู เออ
แม่กับลูก
หนึ่งสอง โอเคค่ะ
สวยงามค่ะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เช้านะคะ
สวยมาก สวยทุกคน
ขอทุกท่านนอนหลับฝันดี
พรุ่งนี้นะฮะมีการรำอีกหลายชุดนะฮะ
รำสวยด้วย อะไรนะ
เนี่ยเนาะ
ส่งให้แม่ด้วยด้วย
นอนหลับฝันดีมีความสุข
ส่งให้แม่ด้วยเด้อ
สวยไหม
นะคะ
รูปละ20
ชุดนี้นะเสือ
ได้
สวยค่ะ
สวย
สวยงาม
ตอนแรกนึกว่ามันจะดู
แม่ว่าตัดกับสีแดง
สวย
มืด
ดี
พออยู่ในกล้องมันจะออก
ให้แม่ด้วยเด้อ
ๆพอออกกล้องแล้วสวยเลย
ฟ้า
อืม
นะ FC นะ
ออกกล้
นี่มัน
ฮะ
องจะสะท้อน
ตัดกับสีแดง
ใครคิดว่าชุดสีนี้นะฮะสวยงามนะฮะ
แสงเป็นสีฟ้า เนี่ยนะ
กดหนึ่ง
กดหนึ่งมาหน่อยสิฮะ
สวยมาก
สวยมาก
สวยไหม
โอ้กางเกงก็ได้อยู่นะ
นะใครคิดว่าชุดสีกรมท่านะฮะ
หนูมองเห็นไหมน่ะ
แม่อยู่ไหนแม่
สวยงามนะฮะ
ตัดกับสีแดง
ไหนขอถ่ายคู่หน่อย
กดหนึ่งนะฮะขอกดหนึ่งมาให้หน่อยนะใครเห็นว่าชุดสีน้ำเงิน
พรุ่งนี้ถ่ายรูป
โอ้ย
เนี้ย
งามอีหลี
ส่งให้แม่ด้วยในไลน์
ค่ะ
มันจะออกฟ้า
ปู่คือ
ใส่แล้วสวย
เนาะพออยู่
สำหรับยายส
น้องมุกหันมา
ในกล้อง
มอนรูปละ 20
นิดนึงน้องมุกหันมานิดนึง
ได้ค่ะ
ตอนนี้ FC น้องมุก600คนกำลังดู
ถ้าเป็นชุด
นี่นะคะ
อยู่นะฮะ
ถ้าเป็นชุดผู้ชายสีนี้
นี่นะคะเขาดูน้องมุกนะคะนี่
เนาะ
กับดูแม่ออฟนะคะนี่
เราก็ตามเกาะติดสถานการณ์
เออ ถ้าเป็นชุดนี้และผู้ชายใส่เนาะ
ก็ดูดีใช่
ดู
ลุงจิมมันจะ
มีมนต์
คอมันจะขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมทาย
ดูแบบ ดูมีอำนาจ
แม่สวยแล้ว
คอเขาเรียกว่าคอแบบ
แล้วลำสวยไหม
น้องมุกรำสวย
ลำสวยน้องมุกลำสวยมาก
คอเสื้อแบบเปล่าเนาะ
เขาเรียก
ชุดตัวเดียวกัน
ไปรับตังค์วันนี้คุณอาลีให้คนละ500 บาท
โอ้
โอ้
แม่
คุ้มค่า
รับมาหน่อย
โอ้
คุ้มค่าที่รำดึกเลยนะฮะ
ย
คุ้มค่าที่เรา
คุณอารีนะฮะ
500ต้อง5เพลง
เฮ้ย500ต้อง5เพลงดิ
เออทำไมรำแค่3เพลงนะแม่
เอ้าใช่ลุงจิม
อ๋อมันดึกแล้ว
ใช่เหรอเออ
ถูกไหม 500ต้อง5เพลงไม่ใช่เหรอ
อาชีพดีเจเลยใช่ไหม
เออ
ไปใส่เบิร์ด ไม่ได้ไปอยู่กับไทยบ้านนอกนี่1,200ท่านละวะสัน
มีอยู่4จอแต่46ท่านพี่น้อง
โอ้ยเนาะ1,200ท่านละ บอกเฮาตกใจเบิด
เราก็ไม่กลับบ้านทันที
เอากดจ้างเลยครับ
นางแบบก็โพสต์ให้
FC รอดูน้องมุกตั้งแต่6 โมงนะฮะ
นี่นะคะอย่าเพิ่งแตกแถวนะแม่
ได้ดู ตอน2 ทุ่มนะฮะโอ้โหนะ
สุดยอดครับพี่น้องอย่าบอกใคร